กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังและและก็รับชม Thi Channel นะครับ วันนี้ก็ Thi Channel นะครับก็ได้นำรวบรวมพระคาถาที่เป็นพระคาถามหาเสน่ห์นะครับเป็นพระคาถาที่ กับพระอาจารย์หลายๆท่านนะครับรวบรวมนะครับมาให้กับท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ รับฟังแล้วก็รับชม Thi Channel อยู่นะครับ พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ใช้ในการเสกนะครับเสกของเหลวนะครับเสกน้ำนั่นแหละครับเสกของกินเสกน้ำนะครับแล้วก็เสกแป้งก็ได้ เสกแป้งผัดหน้านะครับ เสกในเรื่องของน้ำหอมต่างๆนะครับเพื่อให้คนที่เราหมายปองก็คือเวลาที่เราจะออกไปทำงานหรือคนที่เราจะไปจีบสาวนะครับเราก็ใช้พระคาถานี้นะครับซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาสั้นๆนะครับเป็นพระคาถาสั้นๆเอาแต่หัวใจของพระคาถามหาเสน่ห์นะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังให้รับฟังแล้วก็รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะ สวดพระคาถานะครับ เราก็สำรวมจิตใจตั้งมั่นในสมาธินะครับ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับนะครับซึ่งเป็นพระคาถาที่ สายขาวก็จะตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับของนะครับ เมื่อท่านตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วนะครับให้ท่านสวดพระคาถาดังนี้นะครับ นะมาพะทะ กะจะพะสะ นะมะอะอุ นะ การสวดพระคาถานะครับให้เราสวดทั้งหมด เก้าจบ นะ ขอให้ สวดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามือมาพรมหัวเราแล้วก็เดินออกจากบ้านนะ แล้วก่อนที่คือในการสวดพระคาถานะครับ ตามตำรานี่เขามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างสมาธิสร้างจิตให้มีความเข้มแข็ง นะครับพระคาถานั้นถึงจะมีความศักดิ์สิทธิ์และสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ